ไปสิเสือฟังทุกคำวาจาที่น้องแก้วตาได้กล่าวมาวันที่ 13 เดือน 2ที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวานในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็น
ไม่ได้บินมาหลายวันกันเลยก็ นี่เมานี่เมานี่เมา นี่เมา นี่เมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว บอกก่อนบอกก่อนเวียนหัว